สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับที่เราได้นำมาเสิร์ฟท่านผู้ชมเนี่ยเป็นประจำทุกวันแบบนี้ครับแต่วันนี้เรามาพร้อมกับสโลแกนใหม่ของช่องคิดไซด์โค้งด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้งครับแต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับเสื้อคิดไซด์โค้งคอลเลคชันพิเศษนะครับตอนนี้ restock ทุกไซส์แล้วนะครับสำหรับเสื้อเชียร์บอลไทยที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างคิดไซด์โค้งโวลและดีไซเนอร์เสื้อบอลมือต้นๆของไทยอย่างเฮดเอกสีสันสวยงามถ่ายทอดเรื่องราวของฟุตบอลไทยในทุกมิติเพื่อพลังของกีฬาความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกันมันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Think Curve คิดไซด์โค้งได้แล้วนะครับ
ข่าวไซโค้งวันนี้เริ่มต้นด้วยฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนะครับ ทีมชาติไทยเปิดราชมังคลากีฬาสถานรับการมาเยือนของไชนีสไทเป เกมนี้มาซาทาดะอิชิอิจัด line up สิบเอ็ด ตัวจริง โดยไม่มีกองหน้าอาชีพตามคาดครับ โจนาธานเข็มดีกลับมาประจำการในแนวรับ แดนกลางได้วีรเทพป้อมพันธ์คุมจังหวะ ส่วนแนวรุกชนาธิปสงกระสิน สุภโชคสารชาติ และก็เจริญศักดิ์วงกรคอยสร้างสรรค์เกมนะครับ โดยวางเบนจามินเดวิสในบทบาท false nine เกมในครึ่งแรกต้องบอกว่าจืดสนิทนะครับ ทีมชาติไทยแทบจะเจาะเกมรับของไชนีสไทเปเข้าไปยิงไม่ได้เลยทำให้ไม่มีสกอร์เกิดขึ้น พอเข้าสู่ครึ่งหลังในเกมของไทยดูดีขึ้น โดยเฉพาะการประสานงานในแดนสามนะครับและมารัวยิงสองประตูจากเสกสรรราตรีและก็ชนาธิปสงกระสินจบเกมทีมชาติไทยเอาชนะไชนีสไทเปสองต่อศูนย์ทีมชาติไทยเก็บสามคะแนนตามเป้าแต่ฟอร์มโดยรวมต้องบอกว่าไม่น่าประทับใจนะครับจะบอกว่าชนะแต่สกอร์แต่ไม่ชนะใจแฟนบอลก็ได้เพราะพอถึงเวลาจริงเนี่ยรูปเกมมันดูเฉื่อยนะครับสปีดบอลช้าแล้วก็การเข้าทำไม่ค่อยมีความหลากหลายเท่าไหร่ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็คาดหวังว่าทีมชาติไทยจะทำได้ดีกว่านี้เพราะเหนือกว่าคู่แข่งทุกด้านเลยนะครับแถมยังได้เล่นในบ้านอีก สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยต้องบอกว่าน่าผิดหวังสุดๆนะครับการไม่มีกองหน้าอาชีพอยู่ในสนามมันก็เห็นผลชัดเจนเพราะปีกสองข้างของไทยพยายามเปิดบอลเข้าเขตโทษแต่ไม่มีใครคอยชาร์จหรือว่ากดดันกองหลังของไชนีสไทเปเลยเบนจามินเดวิสสอบตกกับบทบาท false nine นะครับไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันขนาดเจอคู่แข่งที่เป็นทีมรองบอลแต่ว่ากันตามจริงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาหรอกครับเขาต้องเล่นตามคำสั่งของโค้ชและมันไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเขาด้วยการยืนตำแหน่งการหาพื้นที่การวิ่งเข้าหาบอลยังไงเนี่ยเบนก็สู้กองหน้าอาชีพไม่ได้หรอกครับพูดแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกเสียดายนะครับที่มาซาทาดะอิชิอิไม่เรียกกองหน้าตัวเป้าคนอื่นเข้ามาเสริมอย่างในรายของอาทิตย์บุตรจินดากองหน้าของขอนแก่น ยูไนเต็ดที่มีชื่ออยู่ใน list น่าจะมีประโยชน์กับเกมแบบนี้นะครับในเมื่ออิชิอิยืนยันหัวชนฝาว่าไม่มีแผนเรียกธีรศิลป์แดงดาเข้ามานะครับเพราะต้องการสร้างทีมสายเลือดใหม่แต่ก็ยังดีครับที่ครึ่งหลังมาปลดล็อกประตูที่ต้องการได้ไม่อย่างนั้นก็ตัวใครตัวมาแหละครับงานนี้ซึ่งประตูขึ้นนำก็ต้องชื่นชมเสกสรรราตรีนะครับที่ลงมาเป็น super sub การเคลื่อนที่แบบ off the ball ของเจ้ากอล์ฟเนี่ยยังคงยอดเยี่ยมในเกมอาจจะไม่มีส่วนร่วมมากแต่จะโผล่มาในจังหวะสำคัญเสมอนะครับเขารู้ว่าต้องพาตัวเองไปอยู่ตรงไหนโดยเฉพาะจังหวะสอดขึ้นมาทำประตูมันก็เป็นภาพปกติที่เราเห็นจากเขาไปแล้วครับก็ถือว่าอิชิอิตัดสินใจถูกนะครับที่เรียกเสกสรรเข้ามาและส่งเข้าลงสนามในวันนี้ด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังเล่นด้วยความมั่นใจจริงๆนะครับทั้งในระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาติลูกโหม่งใส่ไชนีสไทเป คือประตูที่เจ็ดในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาของเขาและน่าจะเป็นอาวุธเด็ดของทีมชาติไทยในเกมที่ต้องบุกไปเยือนไชนีสไทเปอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนประเด็นที่แฟนบอลนำเขาไปเปรียบเทียบกับจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษของเรอัลมาดริดเสกสรรก็ตอบว่าก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ทำท่าเหมือนกับจูดเบลลิงแฮมเพราะว่าเป็นนักเตะที่เป็นไอดอลนะครับรวมถึงสิ่งที่เหมือนกันก็น่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งและก็ทรงผมด้วยครับด้านกัปตันทีมอย่างชนาธิปสงกระสินก็ยังเป็นที่พึ่งของน้องๆนะครับในช่วงเวลาคับขันก็มีเขานี่แหละที่เป็นคนแบกทีมและเกมนี้พี่เจก็เป็นคนยิงประตูปิดกล่องทำให้ทีมคลายความกดดันลงไปเยอะเลยขณะที่นิโคลัสมิเคลสันก็ยังรักษามาตรฐานไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมถ้าถามผมว่าใครเด่นสุดในสนามของทีมชาติไทยในวันนี้ผมก็ต้องบอกว่าลูกโซ่นี่แหละครับเพราะฝีเท้าของเขามันเหนือจริงๆกล้าเลี้ยงกล้าลุยเสียบอลก็ยากเปิดบอลได้ทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาถือเป็นความแตกต่างทางกราบขวาเลยนะครับเห็นแล้วเนี่ยก็อยากให้มีนักบอลไทยไปเล่นในยุโรปเยอะๆเพื่อกลับมารับใช้ชาติจะมีคลาสบอลแบบมิเคลสันบ้างตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กณัฐพงษ์สาริยากลายเป็นตัวหลักของทีมชาติไปแล้วครับได้ลงเป็นตัวจริงทุกนัดและอยู่ในสนามครบทุกนาทีมาแจ้งเกิดเอาตอนอายุสามสิบ up อารมณ์ก็เหมือนยุคมิลวานรายวัฒน์ที่เรียกเฉลิมพงษ์เกิดแก้วยังไงอย่างนั้นเลยส่วนสริงคารพรหมสุภาตัวสำรองที่ลงมาก็ทำหน้าที่ได้ตามจ็อบในระดับที่น่าพอใจเกมรับไม่มีอะไรผิดพลาดและยังเป็นคนแอสซิสต์ให้กับชนาธิปยิงประตูด้วยนะครับซึ่งเกมหน้าเนี่ยเขาก็มีโอกาสลงเป็นตัวจริงคู่กับณัฐพงษ์สูงนะครับเพราะว่าโจนาธานเข็มดีมีปัญหาบาดเจ็บจนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ช่วงพักครึ่งอันนี้ผมก็ได้ไปสอบถามอาการมาแล้วนะครับปรากฏว่าโจนาธานเข็มดีก็มีอาการข้อเท้าพลิกจากจังหวะปะทะกับคู่แข่งก็ต้องลุ้นให้เขาอย่าเจ็บหนักนะครับเพราะเป็นคนที่เข้าใจคอนเซปต์เกมรับของมาซาทาดะอิชิอิมากที่สุดแล้วเจริญศักดิ์วงกรเป็นอีกคนที่โดนเปลี่ยนออกตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกครับเพราะว่ามีปัญหาบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวเสื้อการบาดเจ็บของเจ้าเท่ก็เป็นตรงขาหนีบมีแนวโน้มที่พลาดเกมในบ้านกับไชนีสไทเปสูงเหมือนกันไม่เพียงเท่านั้นครับอภิสิทธิ์โสรดาก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนจนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกเหมือนกันเท่ากับว่าทีมช้างศึกเนี่ยต้องสังเวยสามผู้เล่นแกนหลักนะครับและจะส่งผลต่อการเตรียมทีมสำหรับเกมต่อไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้งานนี้เนี่ยไม่เพียงแค่มาซาทาดะอิชิอิเท่านั้นที่กุมขมับแต่ฝั่งของเสี่ยฟลุกธนวัฒน์นิติกาญจนาโค้ชเจี๊ยบแล้วก็โค้ชโย่งก็ปวดหัวไม่แพ้กันครับต้องกัดเล็บไปลุ้นผลตรวจไปเพราะเดิมทีราชบุรี เอฟซีก็มีผู้เล่นบาดเจ็บกระนาวนับสิบคนอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเจเรมี่คอรินัสทศวรรษลิวนาเสถียรเนเกบ้าเดนิสันจักรพันธ์แก้วพรหมเกียรติศักดิ์เจียมอุดมศิวกรจักขุประสาทซิดเคลเฟเรรากาเบรียลมูตัมโบแล้วก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรที่กำลังเรียกความฟิตอยู่และถ้ามาเสียโจนาธานกับอภิสิทธิ์ไปอีกเนี่ยกระทบทีมหนักแน่นอนครับเรียกว่าชุดตัวจริงหายไปเกือบยกทีมเลยบอกเลยนะครับว่างานนี้ราชบุรีน่าจะกระอักกว่าทีมชาติไทยแต่ถ้ามองในแง่ดีนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ผู้เล่นสำรองจะได้ลงมาพิสูจน์ตัวเองนะครับกลับมาที่ทีมชาติไทยครับหลังจบเกมมาซาทาดะอิชิอิก็ยอมรับนะครับลูกทีมมีปัญหาในจังหวะเข้าทำก็ต้องกลับไปปรับปรุงเพื่อยิงคู่แข่งให้มากกว่าเดิมนะครับพร้อมกันนั้นก็ยังมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงรายชื่อยี่สิบสามคนด้วยหลังจากที่โจนาธานเจริญศักดิ์แล้วก็อภิสิทธิ์ได้รับบาดเจ็บถ้าอิชิอิเลือกที่จะปรับขุมกำลังแล้วก็เรียกแข้งใหม่เข้ามาเสริมจริงๆสำหรับแฟนบอลที่หวังเห็นธีราทรบุญมาทันและก็ธีรศิลป์แดงดา comeback เนี่ยลืมไปได้เลยนะครับเพราะอิชิอิก็ยืนยันในแนวทางการทำทีมมาตลอดไม่มีแผนที่จะเรียกแข้ง senior รุ่นเก่าเหล่านี้กลับมาจะว่าไปเนี่ยมันก็ทำให้ผมนึกถึงทีมชาติเยอรมันในช่วงปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะครับช่วงที่โยอาคิมเลิฟประกาศเลิกพึ่งพาแข้งตัวเก่าหลังจากตกรอบแรกฟุตบอลโลก สองพันสิ พันสิบแปด โดยยืนยันว่าจะไม่ใช้มัตฮุมเมล เจโรโบเตง แล้วก็โทมัสมุลเลอร์ในทีมชาตินะครับก่อนจะยอมกลืนน้ำลายตัวเองอีกครั้งในเวลาต่อมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอิชิอิจะมีวันนั้นไหมแต่ดูจากท่าทีหนักแน่นของเขาเนี่ยก็พอจะสรุปได้แล้วนะครับว่าประตูสู่ทีมชาติของพี่อุ้มแล้วก็พี่มุ้ยน่าจะปิดตายลงแล้วแหละครับก็ต้องมารอดูกันว่าอิชิอิจะเรียกใครเข้ามาเสริมแต่ก่อนอื่นเขาต้องรอผลตรวจอาการบาดเจ็บของโจนาธานเจริญศักดิ์แล้วก็อภิสิทธิ์ก่อนถึงจะตัดสินใจเรื่องนี้ได้ส่วนเรื่องการจัด line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่ไม่มีกองหน้าอาชีพมันก็เป็นไปตามที่อิชิอิบอกในงานแถลงข่าวก่อนเกมนะครับเพราะว่าธีรศักดิ์เผยพิมายมีใบเหลืองติดตัวอยู่ก็เลยไม่อยากเสี่ยงลงตั้งแต่นาทีแรกเพราะถ้าโดนใบเหลืองอีกเกมหน้าก็จะโดนแบนโดยอัตโนมัติมันก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับในเมื่อคิดแบบนี้ตั้งแต่แรกทำไมอิชิอิถึงไม่เรียกกองหน้าเข้ามาเพิ่มจะอินดี้อะไรขนาดนั้นล่ะครับเพราะถ้าทีมชาติไทยเล่นโดยไม่มีกองหน้าอาชีพอยู่ในสนามตั้งแต่แรกเราก็คงไม่ต้องลุ้นเหนื่อยถึงครึ่งหลังแบบนี้เอาละครับอย่างน้อยเกมนี้เราก็ได้สามคะแนนตามเป้าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็ยอดเยี่ยมกว่านั้นเนี่ยก็คือผลของอีกสนามดันเป็นใจให้กับทีมชาติไทยด้วยเมื่อทีมชาติศรีลังกาเปิดบ้านเฉือนชนะเติร์กเมนิสถานหนึ่งต่อศูนย์นะครับทำให้สถานการณ์ในกลุ่มตอนนี้เนี่ยกลับมาเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งนะครับไทยเติร์กเมนิสถานและก็ศรีลังกามีหกคะแนนเท่ากันหลังจากผ่านไปสามนัดแต่ผลต่างประตูได้เสียไทยเป็นรองทั้งสองทีมครับอย่างไรก็ตามเราก็ยังได้กลุ่มชะตาเข้ารอบเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ในมือเราเองครับขอแค่เอาชนะในโปรแกรมสามเกมที่เหลือให้ได้ทั้งหมดไทยก็จะได้เป็นแชมป์กลุ่มและคว้าตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียซึ่งนี่ก็เป็นการเดิมพันอนาคตของมาซาทาดะอิชิอิด้วยถ้ายังล้มเหลวอีกก็น่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของเขากับทีมชาติไทยแล้วล่ะครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนไชนีสไทเปในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยก็ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube บี จี Sport ได้เหมือนเดิมนะครับมาต่อกันที่เรื่องราวของตำนานไทยลีกอย่างมาริโอยูรอฟสกี้อดีตนักเตะและก็โค้ชของเมืองทอง ยูไนเต็ดซึ่งเราอาจจะมีโอกาสได้เห็นเขาเนี่ยกลับมาทำงานในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับมาริโอจบหลักสูตร Pro License ของยูฟ่ามาแล้วและตอนนี้เขาก็เปิดรับข้อเสนอเพื่อกลับมาคุมทีมข้างสนามอีกครั้งหนึ่งซึ่งล่าสุดคิดไซโค้งได้รับข้อมูลมาว่ามีสโมสรหนึ่งในไทยลีกได้ทาบทามมาริโอไปแล้วนะครับซึ่งทีมที่ติดต่อไม่ใช่ทั้งเมืองทอง ยูไนเต็ด บีจี ปทุม ยูไนเต็ดหรือว่าทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดอดีตเจ้าสังกัดของเขาในไทยลีกผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นทีมที่สถานการณ์ในไทยลีกไม่ค่อยดีเหมือนกันตกอยู่ในสถานการณ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชแต่โค้ชยังไม่ได้ลาออกซึ่งทีมทีมนี้เนี่ยได้ไหว้วานม้าให้เดินเรื่องไปแล้วนะครับและม้าเดินคนนี้ก็เป็นอดีตนักเตะและเพื่อนร่วมทีมของมาริโอยูรอฟสกี้ชุดแชมป์ไทยลีกไร้พ่ายนั่นแหละครับเป็นการทาบทามเบื้องต้นพูดคุยกันไว้ก่อนก็ลองไปทายกันดูนะครับว่าม้าเดินคนนั้นเป็นใครและทีมที่ทาบทามไปคือทีมอะไรเพราะผมจะไม่บอกชื่อทีมนั้นแหละครับแต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงจะเดาได้ไม่ยากเอาเป็นว่าต้องมาจับตาดูความเคลื่อนไหวของมาริโอยูรอฟสกี้ให้ดีๆนะครับเพราะถ้าผลการแข่งขันไทยลีกเกมต่อไปของทีมทีมนี้ยังไม่เป็นใจอีกยังไงก็มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชแน่นอนหากสถานการณ์ไปถึงจุดนั้นจริงๆทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของมาริโอแล้วแหละครับว่าจะตัดสินใจยังไงและจะตอบรับข้อเสนอของทีมทีมนั้นไหมส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้มาริโอ กลับมาทำงานในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเขาเป็นคนที่สร้างสีสันให้กับไทยลีกเยอะมากทั้งการแต่งกายสุดเฟี้ยวลีลาการคุมทีมข้างสนามที่ไม่เหมือนใครใส่ passion เกินร้อยทุกนัดและถ้าเขากลับมาเนี่ยก็น่าจะทำให้ไทยลีกน่าติดตามมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยลีกสองกันบ้างนะครับเริ่มจากปัตตานี เอฟซี ทีมน้องใหม่ที่ผลงานน่าเป็นห่วงจมอยู่ในโซนแดงอันดับที่สิบหกของตารางนะครับเก็บได้แค่เจ็ดคะแนนจากแปดเกมล่าสุดพวกเขาก็จัดการดึงโค้ชหานหานรงค์ชุนหคุณากรซึ่งถือว่าเป็นโค้ชที่เชี่ยวชาญในการทำบอลลีกรองนะครับที่ผ่านมาเคยอยู่กับทั้งตราด เอฟ ซี นครศรี ยูไนเต็ดและก็สมุทรสาคร ซิตี้พร้อมเคยพาตราด เอฟ ซี เลื่อนชั้นสู่ไทยลีกมาแล้วก็ต้องรอดูนะครับว่าโค้ชหานจะเข้ามาช่วยปัตตานี เอฟ ซี ได้มากน้อยขนาดไหนส่วนบางกอก เอฟ ซี ที่สถานการณ์ย่ำแย่ไม่แพ้กันจากทีมลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นกลับมาจมอยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางเมื่อมีแค่ห้าคะแนนจากแปดเกมจนคอลัมเคอร์ติสโค้ชชาวอังกฤษโดนปลดไปตั้งแต่หลังจบเกมที่สามของฤดูกาลล่าสุดทีมกระทิงเพลิงได้กุนซือคนใหม่เข้ามากอบกู้สถานการณ์แล้วเขาคนนั้นก็คือโจเซ่ อาเวส บอจิสโค้ชลายครามชาวบราซิลที่เพิ่งโบกมือลาโปลิศ เทโร เอฟซี โดยบอจิสจะเข้ามาผนึกกำลังร่วมกับอมรธรรมนามเพื่อยกระดับการเล่นของสโมสรครับเรื่องประสบการณ์และก็ฝีไม้ลายมือของบอจิสไม่ต้องพูดถึงแฟนบอลไทยเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเรียกว่าแทบจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาทุกรูปแบบนี่ก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่บอร์ดบริหารของบางกอก เอฟ ซี เลือกบอจิสเข้ามาแก้ไขสถานการณ์และพาทีมกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มาปิดท้ายด้วยฟุตบอลรุ่นเล็กอย่าง พี เอ ยู ยี่สิบเอ็ด Youngster League กันบ้างนะครับเมื่อฉลามจูเนียร์ชลบุรี เอฟ ซี ยู ยี่สิบเอ็ด พ่ายบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดแบบหมดรูป ห้าต่อศูนย์ เนี่ยทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอะคาเดมี่ลูกหนังอันดับต้นๆของเมืองไทยที่ผลิตนักเตะชั้นยอดป้อนสู่วงการมาอย่างไม่ขาดสายร้อนถึงสโมสรต้องออกมาชี้แจงความจริงถึงเรื่องนี้นะครับชลบุรียืนยันนะครับว่านี่ไม่ใช่การถอยหลังอย่างที่หลายคนเข้าใจตรงกันข้ามมันก็คือแนวทางพัฒนาเด็กในอะคาเดมี่เพราะฟุตบอลเยาวชนเนี่ยมันคือการเรียนรู้ซึ่งการพัฒนาและส่งต่อประสบการณ์มันสำคัญกว่าชัยชนะนะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาก็เลยเลือกใช้เด็กอายุไม่เต็มรุ่นลงแข่งในรายการนี้ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยเพิ่งเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายครับอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปีนั่นหมายความว่าพวกเขาต้องเล่นแบกอายุ สี่ถึงห้า ปีเลยนะครับตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนของโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลส่วนผู้เล่นอายุเต็มรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ของชลบุรีก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วครับแต่ก็ถูกส่งไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในฟุตบอลระดับอาชีพกันหมดแล้วเพื่อเติบโตในสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันที่สูงกว่าจะได้ช่วยย่นระยะเวลาพัฒนาและเตรียมก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในอนาคตเพราะชลบุรี เอฟ ซี ยึดมั่นในหลักการที่ว่าชัยชนะในวันนี้ไม่สำคัญเท่ากับการสร้างนักเตะที่พร้อมชนะในวันข้างหน้านะครับ
และทั้งหมดคือข่าวไซด์โค้งในวันนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา และเป็นกำลังใจให้กับชาวคิดไซด์โค้งด้วยนะครับ และอย่าลืมครับ เรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้ง วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ